สวัสดีครับ ร้านเกรียงไกรเจริญแสงนะครับ หรือว่าร้านพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ นะครับไฟสปอตไลท์ไฟหน้าบ้านนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานในโรงรถ นะครับ หน้าบ้านไฟนอกถนนไฟ บ่อกุ้งบ่อปลานะครับ บ้านสวนรีสอร์ทก็ใช้ในนอกสถานที่ได้เลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 25 วัตต์นะครับ 25 วัตต์ กันน้ำนะครับกันน้ำ IPX67 IP67 นะครับ แล้วก็มีแผงตัวนี้ให้ด้วยแผงชาร์จพลังงานโซลาร์เซลล์แบบโพลี นะครับ อยู่ที่ 14 วัตต์นะครับ ตัวนี้ แผงที่ 14 วัตต์นะครับ 14 วัตต์ 6 โวลต์ ก็สามารถ ใช้งานชาร์จไฟนะครับในตอนกลางวัน แล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยโซล่าเนี่ยเขาก็จะใช้งานถึงทั้งคืนเลยถึงสว่างนะครับ ตัวนี้ผมใช้เองอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ทางร้านเราใช้เองอยู่แล้วนะครับ ก็เลยกล้าการันตี บอกได้เลยว่าถึงสว่างนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถ ถอดได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ถอด วิธีการใช้งานนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบชาร์จตรงนี้ เสียบ ไว้ตลอดเลยนะครับ เวลาเราติดตั้งนะครับ เวลาติดตั้ง ก็เสียบไว้ตลอดนะครับ ในกรณีที่เห็นไหมฮะ ตอนนี้ตอนกลางวันอยู่นะเขาก็จะชาร์จนะครับ ระบบก็จะชาร์จไปด้วยนะครับ จะมีไฟตัวนี้ให้ดูว่าเขากำลังชาร์จอยู่ นะครับ อันนี้จะเป็นน็อต ที่ยึดเกาะกับแผงนะครับเราสามารถมีแถมให้ด้วย มีแถมให้ นะครับ มาดูถึงรีโมทนะครับรีโมทการใช้งาน นะครับรีโมทก็จะมีแถมถ่านให้ด้วยนะครับ ถ่าน 3A นะครับ2ก้อนแถมให้ด้วยนะครับ มาดูวิธีการใช้งานเลยนะครับ ผมต่อไปแล้วนะต่อไปแล้วนะครับ สาย ทีนี้ก็อันนี้จะเป็นเปิดธรรมดานะครับปุ่ม เห็นไหมครับปุ่ม on off เปิดธรรมดานะ อันนี้เป็นเปิดธรรมดานะ ทีนี้ จุดเด่นของเขาโซลาร์เซลล์ก็ต้อง ทำงานแบบอัตโนมัติเวลามืดใช่ไหมครับ นี่ผมกดปุ่มสีแดงไปแล้ว ทำไมถึงไม่มืดนะครับ ตอนนี้เพราะว่าแผงยังไม่มืดนะครับ เราจินตนาการแผงมืดนะครับจำลองไปเลย ถ้าแผงมืดปั๊บ เขาก็สว่างทันทีเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้สว่างอยู่นะ 3H คืออะไรนะครับ 3H 3H ก็คือนะครับ เวลาที่เขาติดแล้วตอนกลางคืนเนี่ย ก็ตั้งเวลา 3 ชั่วโมงจะปิด หรือ 5H เหมือนกันนะครับ 5 ชั่วโมง พอเขาติดเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะ 5 ชั่วโมงเขาก็จะดับ โอเคนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถ inbox สอบถามจากทางเพจเราได้ หรือว่าจากทาง ข้อมูลบนวิดีโอของเรานะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ นะครับ